ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงบังเกิดมี แด่ท่านสาธุชนผู้สนใจใฝ่ในธรรมทั้งหลาย ธรรมสารทีปนีในวันนี้จะได้พูดถึงเรื่อง ปากหอยปากปู คนที่ไม่สำรวม ชอบทิ่มแทงผู้อื่นด้วยคำพูด เหมือนทหารข้าศึกทิ่มแทงช้างที่ออกศึกด้วยลูกศรฉะนั้น ภิกษุได้ยินคำหยาบคายที่เขาพูดแล้ว พึงอดกลั้นให้ได้ อย่าประทุษร้ายตอบ ในโลกของเรานี้มีคนอยู่ประเภทหนึ่งที่ชอบจับกลุ่มนินทาชาวบ้าน นะชอบพูดถึงเรื่องของคนอื่นโดยไม่คำนึงถึงว่าเรื่องที่พูดนั้น จะจริงหรือไม่จริงอย่างไร หรือว่าจะเสียหายต่อผู้ที่ถูกพูดถึงอย่างไรหรือไม่ นะขอให้ได้พูดเป็นพอใจ คนประเภทนี้สังคมเรียกว่าพวกปากหอยปากปู นะผลาญเวลาทำมาหากินของตัวเองไปอย่างน่าเสียดาย แต่ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยจะรู้สึกตัวกันนัก ถ้าได้พูดถึงคนอื่นหรือว่านินทาคนอื่นแล้วเป็นสบายใจ ยิ่งเป็นเรื่องปกปิดลี้ลับของคนอื่นที่เจ้าตัวเขาไม่อยากจะเปิดเผย ก็ยิ่งเป็นลาภปากของคนประเภทนี้ โลกนี้ดูเหมือนว่าจะไม่เคยว่างเว้นจากคนเหล่านี้เลย นะมีมาทุกยุคทุกสมัย นะแม้ในสมัยพุทธกาล องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เคยถูกซุบซิบนินทามาแล้วบ่อยครั้ง กรณีอย่างนี้ทางพระศาสนาสอนว่า เมื่อคนส่วนหนึ่งไม่ค่อยสำรวมปากนะมักพูดโดยไม่คิดหน้าคิดหลัง ชอบใช้ปากพูดทิ่มตำคนอื่นโดยไม่ละอายและก็ไม่กระดากปาก ผู้ฟังก็ต้องอดทนให้ได้ เหมือนทหารในสงคราม ใช้ลูกศรหรือว่าหอกดาบทิ่มแทงข้าศึกของศัตรูคู่ศึก ช้างศึกจำต้องทนต่อลูกศรหอกดาบที่ถูกทิ่มแทงมาจากสี่ทิศให้ได้ ถ้าทนไม่ได้วิ่งหนีไปเสีย ก็จะทำให้พ่ายแพ้แก่ข้าศึก หากทนได้ ก็จะประสบชัยชนะในที่สุด ในสนามรบเป็นเช่นไร แม้ในสนามชีวิตก็เป็นเช่นนั้น ผู้ที่จะทำงานใหญ่ผู้ที่ต้องการความสำเร็จในชีวิต ต้องทำตัวเหมือนกับช้างศึก คือต้องอดทนต่อคำหยาบคาย คำพูดที่ไม่ปรารถนาดี คำพูดที่ทำให้เกิดความท้อแท้จากคนที่ไม่สำรวมปากให้ได้ ต้องไม่ยอมแพ้แก่ลมปากอย่างนั้น เพราะแค่ลมปากคนยังยอมแพ้เสียแล้วเนี่ย จะเอาชนะอุปสรรคอะไรอย่างอื่นได้ เมื่อได้ยินเขาด่าว่าเสียดสีกระทบกระเทียบ ต้องคิดไว้เสมอว่านั่นเป็นเรื่องของคน หรือว่าเป็นเรื่องของปากคน เอามาเป็นอารมณ์ไม่ได้ เพราะว่าถ้าขืนเก็บเอาไว้ในใจเนี่ย อาจทำให้หัวเสีย หรือทำให้เป็นบ้าไปก็ได้ เมื่อเป็นอย่างนั้นผู้พูดก็จะหัวเราะเยาะเย้ยนะหัวเราะเยาะชอบใจเท่านั้นเอง และต้องทำใจให้มั่นคง ไม่โกรธตอบ ไม่โต้ตอบ ไม่แสดงอาการไม่พอใจให้เขาเห็น ในกรณีอย่างนี้ต้องวางเฉยอย่างเดียวเท่านั้น เป็นคนไม่ควรให้ลมปากคนพาลเนี่ยมาทำลายความตั้งใจ และการงานของตัวเองโดยใช้เหตุ เราไปห้ามเขาไม่ให้พูดไม่ได้ แต่เราสามารถที่จะป้องกันได้ด้วยการไม่นำคำพูดของเขาเนี่ยมาใส่ใจหรือทำใจให้เสียนั้น ลมปากนั้นก็จะผ่านไปเหมือนกับลมพัด สำคัญ สำคัญเพียงระวังอย่าให้ตัวเองเนี่ยเป็นอย่างที่เขาพูด และระวังตัวเองอย่าเป็นคนพาล ที่เที่ยวนินทาชาวบ้านเสียเองเท่านั้นเป็นอันใช้ได้